ค่ะ การบริหารกลไกทรัพยากรมนุษย์ใน ในระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบันเนี่ย หลักการและโครงสร้างเนี่ยมันมันกลายเป็นเรื่องโคลงนะคะ มันกลายเป็นเรื่องโคลง เพราะว่า ภาวะการทางด้าน นิติบุคคลมันอยู่ในภาคของ ความเคลือบแคลงและการ คลี่คลายจากความสงสัยในภาคของภาวะส่วนบุคคลจะมากกว่า ทีนี้ถ้ากลไกผู้นำ กำหนดโดยครรลองการเฟ้นหาหรือว่าการ บูรณาการทรัพยากรมนุษย์จากภาวะ ทาง relationship ของธรรมชาติเนี่ย ผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นเนี่ย จากครรลองและยุทธศาสตร์และยุทธกรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง เฉดเหมือนการเฉด เฉดภาวะ หรือการลดหลั่นความบกพร่อง มันมันเหมือนการคอม community ที่ปราศจาก กลไกทางด้านสติปัญญา แต่อาศัย value เป็น communi- communicate ขอบข่ายของการจัดการซะมากกว่า มันบ่งบอกว่าเราบกพร่องทางด้านสติปัญญา แล้วก็ศักยภาพในการ กำหนดหรือการสร้าง การสร้างที่ดังกล่าวนี่หมายถึงว่าการบัญญัติบรรทัดฐานอันแท้จริงออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยปราศจากครรลองและอยู่เหนือบรรทัดฐานของนามธรรมได้อย่างชัดเจน อันนี้เราไม่มีในปัจจุบันนี้ เราพึ่งพายุทธศาสตร์ทางทหารเนี่ย เหมือนหมายหมายถึงการเฉดสี color space เนี่ย มันออกมาเป็นแฟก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 เนี่ย คุณจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งพัน ปีข้างหน้า คุณถึงจะได้มีผู้นำที่ เกิดความสอดคล้องกับภาวะการดำรงชีพ แต่ทีนี้ว่ามันย้อนแย้งที่ว่า กลไกทางด้านวิชาการในตรรกศาสตร์วิทยา หรือการสร้างพันพันธะทางด้านสติปัญญามนุษย์เนี่ย มันมีหลายชีวิตที่มีข้อคิดเห็นว่ามันควรจะคลี่คลายไปยังไง แต่กลไกทางด้านอำนาจไม่รองรับมันเนี่ยมันก็ยาก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราต้องพึ่งพา กระจก กระจกส่อง พฤติกรรม ขณะที่ ความภาคภูมิใจของนักนักวิชาการหรือพวก ภูมิศาสตร์เนี่ย พวกภูมิฐานเนี่ย ฐานะทางด้าน สังคมเนี่ย นิ่งนอนใจกับภาวะการ เหมือนเช้ากลางวันเย็นแล้วก็เที่ยงแล้วก็ดึกกลางคืน โดยพึ่งพายุทธศาสตร์ทางด้าน วีรกรรม หมายถึง ภูมิศาสตร์ที่เหนือความเป็นไป ทางด้านพลังงานชีวิตและจิตวิญญาณเนี่ยหรือพวกไสยศาสตร์พวกเวชกรรมพวกนั้นนะ มันมันจะกลายเป็นเรื่องบกพร่องทางด้านการบูรณาการ ของทรัพยากรที่ควรจะประสิทธิภาพ ในรูปแบบของ ยุทธศาสตร์โดยแท้จริงตามหลักการของโครงสร้าง ซึ่งปัจจุบันมันมีรองรับทุกแง่มุม เพียงแต่ปราศจากบุคคลที่คู่ควรในการ contemplature มันขึ้นมาหรือหรือบัญญัติใช้มันอย่างถูกต้อง และกำหนดบทบาทตัวบุคคล เหนือกลไกทางด้านการ แอปพลิเคชันหมายถึงการ สร้าง festival ให้กับ ทรัพยากรมนุษย์ให้เกิด relationship relationship ระหว่างชนชั้นเนี่ย เหมือนกับว่าเราอยู่ในชนชั้นเดียวกัน แต่จริงเราไม่ใช่ เรามีคุณภาพแตกต่างกันทางด้านความคิดและก็อันอุปทาน เพราะฉะนั้นศักยภาพคือสิ่งเดียวที่จะขจัด ข้อบกพร่องหรือว่า แกปที่มันมีระหว่างชนชั้นออกไปจากภาวะการการจัดการได้อย่างหมดจด แล้วก็ พลังของ พลังของความชอบธรรมจึงจะยืนหยัด และและกลไกบรรยากาศของการทำรงสังคม หรือดำรงชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย มันก็อยู่ในบรรยากาศของ การบูรณาการอันแท้จริง ซึ่งหมายถึงว่าเรามีศักยภาพและเปี่ยมด้วยสมรรถนะในการ manage หรือสร้างสิ่งที่ควรจะเหมาะสมกับกลไกของการพัฒนาการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ ใช่ไหมคะ